สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องไอ้พวกในคลับเฮ้าส์นะครับ กลุ่มที่ว่าดูถูกหรือว่าด่าคนอีสานนะครับ คนอีสานมันบ่ดีตรงใด แล้วก็บอกว่าหยังอะ คนอีสานเฮ็ดข้าวให้พวกมันแดก มันก็น่าสิคิดเด้อครับว่า ก็ญ้อนข้าวนี่ล่ะครับที่เฮ็ดให้มันใหญ่ขึ้นมาได้ มันต้องมาขอบคุณเขา ที่เขาเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำให้มันกิน บ่แม่นสิมาด่าเขา แล้วก็ว่าคนอีสานโตดำคือผี ถึงเขาสิโตดำ เขาสิคือผี แต่ใจเขาอะสะอาดกว่าพวกมึง แล้วสิ่งปลูกสร้างที่พวกมึงอยู่อาศัยกัน ที่พวกมึงได้แบบเอาหัวไปซุกอยู่น่ะ ก็มีแต่พวกคนอีสานทั้งนั้นล่ะครับ ส่วนหลายที่เป็นคนไปเฮ็ดไปสร้างให้พวกมึงอยู่กัน มึงต้องขอบคุณเขา ที่พวกเขาไปเฮ็ดให้พวกมึงมีที่ซุกหัวนอน บ่แม่นสิมาด่าเขาจั่งซี้ ก็ผมก็บ่อยากเว้าหยังหลายครับ แต่ว่าผมเห็นแล้วของขึ้นอีหลีมื้อคืนนี้ ผมก็บ่แม่นคนอีสานแบบ 100% นะครับ แล้วผมก็บ่ได้ไปอยู่ภาคอีสานพร้อม ผมอยู่ภาคตะวันออก แต่ว่าผมเว้าอีสาน ก็อยากสิฝากให้พวกที่อยู่ในคลับเฮ้าส์เด้อครับ ที่ว่ามาด่าคนอีสานน่ะ ผมบ่ได้หมายถึงทุกคนนะ ผมหมายถึงแค่พวกที่มาด่าซื่อๆครับ ฝากไว้ครับ ให้มึงคิดดีๆซะก่อน ก่อนที่สิมาด่าเขานั่น ว่าพวกมึงอะเฮ็ดโตดีพอหรือยัง เฮ็ดคุณประโยชน์ให้ประเทศหรือยัง ส่ำนี้ล่ะครับ บ่อยากเว้าหยังหลาย ของขึ้น